3 2 1
สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ FC เพชรยนต์คัดรถสวยคุณภาพเกรด A นะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ มะเพชรยนต์นะครับ วันนี้ก็มากับนะฮะรวม Fortuner 4 รุ่นนะครับ กับราคาที่คุณเป็นเจ้าของได้นะครับ ที่เพชรยนต์คัดรถสวยคุณภาพเกรด A ราคาเริ่มต้นเพียง 569,000 บาทเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเรามาชมนะฮะว่าคันไหนนะครับที่เข้าสเปคตอบโจทย์คุณลูกค้าที่กำลังมองหารถ PPV นะครับ วันนี้ผมจะพามาไล่ตั้งแต่คันแรกเลยทีเดียวนะครับมาคันแรกคันนี้เลยนะครับ ก็จะเป็น Toyota Fortuner 3.0V ขับ 4 นะครับ ปี 2011 นะครับคันนี้เป็นโฉมหน้ายักษ์เลยนะครับนะราคาเพียง 569,000 บาทนะครับนะคันนี้แล้วก็เป็นรุ่นนะครับที่น่าใช้มากนะ เป็นรุ่นที่น่าใช้แล้วก็ได้เป็น body ที่สวยงามนะครับ คันนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่ปี 08 นะครับ ถ้าจะไม่ผิดนะฮะก็จะเป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ Common Rail D4D VN Turbo นะครับนี่เลยนะครับ เป็นตัวเครื่อง 3.0 นะครับ ก็จะได้เป็นไฟหน้าโฉมหน้ายักษ์นะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นโปรเจคเตอร์ มีไฟฮาโลเจนนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัว built-in มานะในส่วนของตัวไฟเลี้ยวนะ ก็ติดกระจกมาให้เรียบร้อย อันนี้จากโรงงานเลยนะฮะ แล้วก็ในส่วนตัวสเกิร์ตรอบคันนะฮะ มียางเขาให้มาเป็น Bridgestone นะครับ นี่เลยนะครับ คันนี้จะเป็นยางปี 2019 นะครับ เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับนะฮะ รถเพิ่งเข้ามานะครับ ขนาดรถปี 2011 ดูในส่วนของริ้วรอยแม็กนะครับ แทบไม่ค่อยมีเลยทีเดียว ได้เป็นดิสเบรกคู่หน้าดัมเบรกหลังนะครับสำหรับโฉมนี้นะฮะบันไดเดิมโรงงานนะครับ กระจกพับปรับไฟฟ้านะครับ เบ้าเปิดจะเป็นสีโครเมียมนะฮะรายละเอียดภายนอกนะครับ ก็ถือว่าสวยงามนะครับ สวยงามนะรอยคมสันต่างๆนะครับ เดิมนะครับ ไม่มีประวัตินะโครงสร้างไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตีลังกาใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ตรงนี้นะครับการันตีได้เลยนะครับ ในส่วนของชุดแต่งของเขานะเป็นชุดแต่ง TRD มานะครับนะในส่วนของด้านหลังนะโฉมหน้ายักษ์ไฟท้ายจะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับนะยังไม่เป็นมิตินะครับ ก็จะเป็นไฟท้ายแบบหลอดไส้นะฮะนี่นะครับดีไซน์ออกมาได้ดูสวยงามนะครับ มีตัว VSC มาให้แล้วนะฮะตัวนี้นะครับมีกล้องถอยหลังมาให้นะฮะมีเซ็นเซอร์มาให้นะครับเดี๋ยวจะให้ดูภายในนะครับว่ารถปี 11 นะฮะสภาพเป็นยังไงนะครับนี่นะฮะ ภายในนะครับปี 11 ก็จะได้เป็นสีเบจนะครับ ภายในสีเบจอย่างนี้เลยนะครับนะรายละเอียดนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับน็อตไม่มีขยับได้เดิมเลยนะรอยเม็ดอาร์ต ต่างๆนะครับคมสันต่างๆเดิมๆนะครับเดิมๆเลยได้เดิมนะครับคันนี้นะครับราคา 569,000 บาทนะครับผ่อนอยู่ประมาณหมื่นนิดๆแล้วก็เจ้าตัว Fortuner หน้ายักษ์คันนี้นะครับสามารถฟรีดาวน์ได้ด้วยนะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับมีคันเดียวสีเดียวนะครับตอนนี้ที่เพิ่งเข้ามานะครับนะ หายากด้วยนะครับสภาพแบบสวยๆแบบนี้นะฮะเดี๋ยวมาดูด้านในนะครับว่าจะเป็นยังไง นี่นะครับ ภายในนะครับเขาให้มาเป็นกระจก ไม่ใช่กระจกเป็นเบาะไฟฟ้านะครับนี่เบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะครับสามารถได้ปรับได้ถึง6ทิศทางนะครับในส่วนของแผงประตูนะครับจะเป็นสีเบจอย่างนี้เลยนะครับตกแต่งด้วยกับลายไม้นะ เดี๋ยวมาดูนะครับ คันนี้ เรือนไมล์นะครับก็จะเป็นแบบ ยังไม่เป็นดิจิตอลนะครับเป็นหน้าปัดเป็นตัวเลขไมล์ก็จะเป็นดิจิตอลไมล์คันนี้นะครับ วิ่งอยู่ที่ 319,984 กิโลนะครับก็ เปลี่ยนสายพานมาแล้วนะครับนะเรียบร้อยแล้วลูกค้าไปขับไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว แล้วก็พวงมาลัยนะครับ multifunction นะครับ cruise control มาให้นะแอร์แบ็กคู่หน้า นี่นะครับในส่วนของตัวราคานะครับ 569,000 บาทปี 11 นะครับ ไม่นะครับไม่ตรงเลยสามารถตรวจสอบประวัติได้เลยนะครับนะรถนะครับลำดับเป็นรถมือเดียวนะครับลำดับที่ 2 ก็เป็นของบริษัทเพชรยนต์นะครับนี่เลยนะครับก็หายากนะรถปี 11 มือเดียวแบบนี้นะครับนะเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทเครื่องก่อน นะฮะ ในส่วนของตัวจอนะครับเขาติด เครื่องเสียงมาให้เรียบร้อยนะกล้องถอยหลังอะไรใช้ได้หมด นะครับ น่าจะไม่ติดในส่วนของตัวไอ้นี้มาให้นะครับแล้วก็แอร์ออโต้นะครับแอร์ออโต้แล้วก็ มี VSC นะครับ Park Sensor USB AUX หมดนะครับนะ Power Outlet มี 2 ช่องด้านหน้า ตัวนี้ก็จะได้เป็นตัว ขับ 4 Full Time นะครับนะขับ 4 Full Time เลย สภาพรายละเอียดภายในก็ถือว่าสวยนะครับ สวยเลยนะครับกับตัวรถปี 2011 นะไม่มีริ้วรอยอะไรเลยนะครับ นี่เลยนะฮะ ไฟนะครับติดหมดนะครับ ไฟติดหมดเลยนะ นี่นะครับมี จอด้านหลังมาให้ด้วยนี่เลย เดี๋ยวจะพาชมด้านหลังนะพาชมด้านหลัง นี่นะครับในส่วนของ ด้านหลังก็สวยมากนะครับ เบาะของเขาเนี่ยก็คือ สวยงามนะครับ นี่เลยนะเบาะก็บอลเบาะหนังนะครับเป็นเบาะหนังนั่งได้ประมาณ3คนนะครับสภาพก็ถือว่า นะครับไม่น่าเกลียดนะครับกับรถปี 11 นะก็ถือว่าสวยเลยแหละนะครับ นะรีบติดต่อมานะครับสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถครอบครัวนะครับราคาเบาๆนะครับแล้วก็เจ้าตัว Fortuner หน้ายักษ์เนี่ยผมบอกได้เลยว่า ใช้ดีนะครับใช้งานดีมากๆนะครับได้เป็นขับ4ด้วยนะครับสำหรับจะใช้ไว้เที่ยวสงกรานต์นี้นะครับนะพายลุยนะครับแคมปิ้งได้หมดนะรีบติดต่อเข้ามานะครับรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะที่เบอร์ด้านล่างนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับ ดูห้องเครื่องกันดีกว่า ในส่วนของตัวห้องเครื่องนะครับ นี่คือสภาพห้องเครื่อง เดิมๆนะครับนะเราสังเกตเลยนะครับตัวเครื่องไม่มีรอยเยิ้มนะครับไม่มีเสียงนะครับใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ เครื่องไม่สั่นนะครับสวยๆเลยนะ มาดูในส่วนตรงนี้นะครับ นี่นะครับไม่มีควันไม่มีไอน้ำขึ้นนะฮะจากที่ วัดน้ำมันเครื่องนะครับว่าเครื่องแน่นนะครับเครื่องฟิตนะครับ ในส่วนของตัวรายละเอียดน็อตฝากระโปรงฝาโปรงได้เดิมนะครับนี่ก็จะเป็นจากโรงงานนะสติ๊กเกอร์นะครับ นี่นะฮะ ก็คันนี้จะเป็นรถปี 2011 เดือนกุมภานะครับนะระบุ CC หมดเลยนะครับนะเป็นตัวเครื่อง 1KD นะครับ เครื่อง D4D นะครับ VN Turbo นะครับ Intercooler นะคันนี้นะครับผ่านไปแล้วคันแรกนะครับก็ถือว่า นะสภาพนะผมให้ 80% เลยนะครับกับราคา 569,000 บาท ถือว่า น่าใช้นะครับราคาที่ครบได้นะครับยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นรถ Fortuner 3.0V ขับ 4 Full Time ปี 2011 นะครับนะราคา 569 นะครับเดี๋ยวไปดูคันที่ 2 กันครับ มาดูคันที่2นะครับคันนี้ปี 11เราข้ามมานะครับเป็นตัวไมเนอร์เป็นตัวหน้าใหม่อีกรุ่นหนึ่งนะครับคันนี้ก็ จะเป็นตัวหน้าแชมป์นะฮะ Fortuner 3 2.5G เกียร์ออโต้นะครับคันนี้ นะครับเป็นปี 2013 นะฮะ ก็ตัวโฉมแรกที่เปลี่ยนจากตัวหน้าแชมป์มาเป็นหน้าแชมป์ตัวหน้ายับมาเป็นหน้าแชมป์นะครับ คันนี้ก็จะมีตัวรุ่นนี้จะมี2ตัวเครื่อง3ตัวเครื่องนะครับ 2.5 นะครับ 2.7 แล้วก็ 3.0 นะครับ 2.7 ก็จะเป็นตัวเครื่องเบนซินนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัว เครื่องดีเซลนะครับ 2.5 นะครับ 2,500 ซีซีนะครับก็ราคานะครับราคาขายอยู่ที่ 649,000 บาทนะ คันนี้จะได้ออกเป็นสีดำออกเขียวๆนะครับนะราคา 649 ผ่อนอยู่ประมาณ 12,000 นะคันนี้ไม่หมื่นเอ้150,000นะครับก็ถือว่าไม่เยอะนะครับปี 13 ไม่150,000นะครับกับสภาพที่เข้ามานะฮะที่ลูกค้าได้เห็นตอนนี้นะครับยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆนะก่อนหน้านี้รู้สึกว่าผมได้รีวิวนะครับคู่กับตัววิโก้หน้าแชมป์ไปนะครับ คันนี้ก็ สภาพเดี๋ยวเราไปปรับสภาพนะสภาพ ริ้วรอยอะไรต่างๆนะครับราคา 649 นะครับก็ถือว่าได้แม็กนะครับคันนี้เขาใส่แม็กเป็นตัว TRD มาให้นะครับขอบ 17 นะครับ ยาง BF Goodrich นะครับนี่เลยยางปีใหม่ด้วยนะครับคันนี้ยางปี 2021 นะครับ กลางปีนะครับก็ถือว่าได้เป็นยาง ดีนะครับทั้ง4เส้นเลยได้แม็กด้วย นะครับเป็นตัว 2.5 นะฮะสำหรับลูกค้าสาวกนะครับ Fortuner นะครับเครื่อง 2.5 นะครับตอนนี้มีเข้ามาแล้ว นะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ คันนี้ก็ภายในนะครับก็ถือว่าออปชั่นฟังก์ชันได้เยอะนะครับเขาติดมากล้องนะครับตัวจอนะครับด้านหลังมาให้2ตัว นี่ใช้ได้นะครับใช้งานได้นะครับเดี๋ยวลองเช็คให้อีกทีนะครับนะในส่วนจะเห็นได้ว่า Fortuner นะครับตั้งแต่โฉมแรกยันถึงโฉมปัจจุบันนะครับจะมี ตัวเบาะด้านหลังเนี่ยคือเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับเป็นแขวนด้านข้าง คันนี้ก็จะได้เป็นพรมกระดุมมาให้ รอบคันเลยนะ ในส่วนของรายละเอียดต่างๆนะครับได้เดิมหมดเลยนะครับน็อตไม่มีขยับ นะคันนี้ก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้รายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับอยากได้รูปนะครับตรงไหนเพิ่มเติมนะครับหรือว่า อยากสอบถามนะในส่วนของรายละเอียดเอกสารการจัดไฟแนนซ์ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ คันนี้นะครับก็ ผมพาชมแล้วนะครับเดี๋ยวถ้าลูกค้าได้ดูน่าจะได้ดูแล้วแหละนะครับเป็นคลิปตุ้ยรีวิวคู่กับแชมป์ คันนี้นะครับก็จะเป็น 2.5G ปี 13 นะราคา 649 นะครับ ฟรีดาวเหมือนกันนะครับ ขอฝากด้วยนะแล้วก็มาคันที่ 3 คันนี้ก็นะครับก็จะเป็นตัว change ที่ 4 นะครับหลังจากตัว 06 นะครับก็จะเป็นหน้า 1 หน้าวีโก้นะครับแล้วก็จะเป็นหน้ายักษ์นะฮะเป็น change ที่ 2 ที่ 3 ก็จะเป็นหน้าแชมป์นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว All New ปี 15 นะครับปลายปีนะที่เปลี่ยนโฉมมานะครับของ Fortuner นะครับคันนี้ก็จะเป็นตัว 2.4V นะครับสำหรับโฉมนี้นะฮะเขามีถึง 2 ตัวเครื่องยนต์นะครับเป็นตัวเครื่อง 2.4 กับ 2.8 นะครับ นะแล้วก็คันนี้เป็นตัว 2.4V นะครับขับ 2 ปี 16 นะครับ นะรถคันนี้นะครับราคาที่เพชรยนต์เปิดขายนะครับเริ่มต้นอยู่ที่ 869,000 บาทนะครับรู้สึกว่าคันนี้จะไม่น้อยสุดนะครับ 150,000 กิโลนะครับนะแล้วก็สามารถฟรีดาวน์ได้ด้วยนะครับ คันนี้ก็จะได้ปรับโฉมหน้าใหม่มานะ ก็คือดูทันสมัยดูโฉบเฉี่ยวขึ้นนะครับ มีไฟ projector lens bi-beam นะครับ มีไฟ daytime running light นะครับ มีไฟตัดหมอกคู่หน้า นะครับ ก็ดูนะครับ มีมิติอีกแบบหนึ่งนะครับสำหรับโฉมที่ 4 ของ Fortuner นะครับที่ Toyota นะครับ ปรับโฉมขึ้นมานะครับ ก็ได้เป็นสวยนะครับ คันนี้นะครับราคา 6 869,000 บาทนะครับ นะสนใจติดต่อเข้ามาได้เลย เป็นล้อแม็กขนาด 17 นิ้วนะครับ นะฮะแล้วก็ราคา 68เอ็869 นะครับได้กุญแจ smart keyless นะฮะสภาพภายในก็คือ ออปชันฟังก์ชันคือเต็มจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ ไฟท้ายนะครับที่เป็น LED นะครับนี่นะครับคิ้วตรงนี้ก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับ มี โลโก้ Fortuner มา แล้วก็มีกล้องถอยหลังมาให้ด้วย นะฮะ นะครับ แล้วก็เขาเพิ่มมาสำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว ประตูท้ายนะครับ จะเป็นแบบออโต้นะครับ นี่เปิดออโต้เลยนะครับ เพิ่มความสะดวกสบายนะครับ ให้ลูกค้านะฮะที่ เดินทางไปห้างอะไรอย่างนี้นะครับ ก็มันสามารถเปิดจากรีโมทได้นะครับ นี่ภายในก็เปลี่ยนจากสีเบจมาเป็นสีน้ำตาลเข้มนะสำหรับตัว 2.4 ถ้าเป็น 2.8 ก็จะเป็นตัว สีครีมนะครับนี่เลยรายละเอียดเดิมๆนะครับรายละเอียดเดิมๆเลย จะสังเกตได้ว่ารถของทางเพชรยนต์นะครับ ส่วนมากเราจะคัดคุณภาพนะครับเกรด A เกือบทุกคันเลยนะครับ แล้วก็ ไมล์พวกนี้ก็สามารถตรวจสอบประวัติกับทางศูนย์ได้นะครับนะ สำหรับ ลูกค้าสนใจนะครับ รุ่นไหนโฉมไหนนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับนะที่เบอร์ ด้านล่างนี้แล้วก็หรือว่าจะเข้ามาดูรถตัวจริงได้ที่บริษัทของเรานะครับ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะ เปิดบริการทุกวันนะครับ เวลา 9 โมงถึง 5 โมงครึ่งอ่ะเดี๋ยวผมพามาชมด้านในหน่อยนะ ด้านในด้านนี้คันนี้นะครับก็จะได้เป็นเบาะนะครับไฟฟ้าแล้วนะครับ นะแล้วก็เพิ่มนะครับเป็นตัว กระจกนะครับออโต้ทั้ง 4 บานนะครับ นี่นะฮะในส่วนของไมล์นะครับคันนี้ไมล์น้อยสุด 105,031 กิโลนะครับ พวงมาลัย multifunction cruise control paddle shift นะครับ push start นะฮะแล้วก็ตัวจอนะครับจะมีเนมาให้ด้วยแบบ touch screen แอร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้นะครับ นี่เลยแล้วก็มี Eco Mode Power Mode เพิ่มขึ้นมานะครับ นะคันนี้ คู่มือต่างๆอยู่ครบนะคู่มือต่างๆอยู่ครบเลยนะครับผม นะฮะ ดีเลยอ่ะเดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับ ขออนุญาตสตาร์ทรถก่อนนะครับ ไปดูห้องเครื่องหน่อยนะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องรหัสใหม่นะครับ เป็นตัวเครื่องรหัสใหม่แล้วบล็อกใหม่แล้วนะครับ มาดูห้องเครื่องกัน ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องยนต์ 2.4 ลิตรนะครับ เป็นตัวรหัส 2GD นะครับ 2GD นะครับ ตัวเครื่องยนต์ก็จะเป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซลนะครับนะสภาพห้องเครื่องก็ได้เดิมหมดเลยนะครับ ได้เดิมหมดเลย เครื่องไม่เคยแกะนะครับ ไม่เคยสับเครื่องมานะครับ ในส่วนของตัวน็อตไม่มีขยับฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานนะฮะมีโลโก้โตโยต้าเลยนะฮะนี่เลย นะ รายละเอียดคานหน้าแก้มเดิมๆเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว Fortuner นะครับ นี่นะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจก็ นะครับ อยากให้เข้ามาดูรถตัวจริงนะฮะอยากให้มาลองขับนะครับ ว่า เป็นอย่างที่เราได้แจ้งลูกค้าทางรีวิวหรือเปล่านะครับ อยากให้มาดูตัวรถจริงนะครับนะบอกได้เลยว่านะครับ สวยตรงปกแน่นอน แล้วก็นะครับสวยตามที่เราได้รายงานแน่นอนนะครับ มาลองขับมาอะไรเราไม่มีค่าใช้จ่ายในส่วนตรงนี้นะครับ แล้วก็ขอฝากนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะฮะ ได้ดูคลิปนี้นะครับรู้สนใจนะครับ รุ่นไหนยังไงก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เรามีการ วิดีโอคอลดูรถนะครับแบบเรียลไทม์ได้เลยนะครับนะเรามาดูแบบการสดๆเลยตรงนี้นะครับ หรือว่าสนใจอยากจัดไฟแนนซ์เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศเลยนะฮะแล้วก็ตอนนี้นะครับเรามีโปรโมชั่นนะครับออกรถนะครับกับเพชรยนต์นะครับ ดอกเบี้ย 0%นานสูงสุด 12 เดือนนะครับ แล้วก็เรามีโปรโมชั่นที่แบบว่าทุ่ม เพื่อให้ลูกค้านะครับตรงนี้นะครับ ส่งรถฟรีนะครับถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ทั่วประเทศนะครับ รวมถึง 3 จังหวัดชายแดนใต้เราก็ไปให้นะครับอ่ะมาดูนะครับคันสุดท้ายนะครับโฉมนี้นะครับเป็นตัวรุ่นที่แบบว่าเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ กับเพชรยนต์นะครับ คันนี้นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆเลยนะครับ เป็นเจ้าตัว Toyota All New Fortuner Legender นะครับ คันนี้นะครับก็จะเป็นตัวเครื่อง 2.4 นะครับ 2.4 Sigma 4 4 Wheel Drive นะครับ เป็นรถปี 2020.21 นะครับ ราคานะครับป้ายแดงอยู่ล้านหกกว่าๆนะครับ เกือบล้านเจ็ดนะครับ ตอนนี้บริษัทเพชรยนต์ขายเพียง 1,570,000 บาทนะสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีจริง ๆ นะครับ สามารถจัดยอดได้เต็มเลยนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ 20,000 กว่าบาทนะครับ 7 ปี 6 ปี 7 ปีได้หมดนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นสำหรับ Legender นะครับ อยู่ที่ 2.69 นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับนะแล้วก็warranty ศูนย์ 5 ปีนะครับ 150,000 โล อย่างคันนี้นะครับ ไมล์เพียง 500 กว่าโลนะครับ เป็นรถ demo นะครับ เป็นรถ demo รถที่จอดโชว์ตามโชว์รูมนะครับ ออกอีเวนต์ต่างๆนะครับ เป็นตัว Legender สีขาวมุก Black Top นะครับนะถ้าป้ายแดงก็ต้องเพิ่มอีกประมาณ 20,000 กว่าบาทนะครับนะคันนี้ก็เขาดีไซน์ออกมาได้สวยมากนะ คือจะเห็นได้ว่าตั้งแต่คันแรกนะครับทาง Toyota พัฒนามานะครับเป็นแบบโฉมคันนี้ก็ดูแบบทันสมัย นะดูทันสมัยมากดูเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับนะเขาให้เป็นไฟหน้าแบบ projector lens นะครับนะแล้วก็มีไฟ Daytime Running Light นะครับเป็นสีแบบนี้เลยนะครับ นะแล้วก็ ไฟตัดหมอกนะครับจะเป็น LED นะครับดวงเล็กๆเลยเซ็นเซอร์รอบคันนะครับกระจังหน้าที่ดีไซน์คล้ายๆตัว X นะครับประกบกันนะ แล้วก็ป้ายทะเบียนสวยด้วย3373นะฮะ มาดูในส่วนของด้านข้างนะครับ นะจากก่อนหน้านี้นะครับล้อแม็กจะเป็นขอบ18นะ โฉมนี้นะครับอัพขึ้นมานะครับเป็นขอบ20นะครับ ยางก็จะใหญ่ขึ้นแม็กก็จะใหญ่ขึ้นนะครับหน้ายางจะกว้างขึ้นนะครับเพิ่มอรรถรสในการขับขี่นะครับได้แบบมันกว่าเดิมนะครับนะดับดิสเบรก4ล้อนะครับ ช่วงล่างก็จะเป็นชุด แต่งของตัว Toyota ตัวใหม่เลยนะครับนะเป็นของชุดแต่ง Legender เป็น coil spring สีแดงเลยนะครับบันไดก็ บันไดเดิมจากโรงงานนะครับนะหลังคาเนี่ยปกติถ้าเป็นโฉมตัวรุ่นTRD เมื่อก่อนเนี่ยก็จะเป็น wrap สติ๊กเกอร์สีดำด้านนะครับอันนี้เราเป็นพ่นสีแล้วนะครับเป็นพ่นสีเลยนะครับ มาดูในส่วนของไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายนะครับของเจ้า Legender นะครับเพิ่มมิติขึ้นมาจากเดิมนะครับที่เป็น LED เรียบนะฮะนี่ก็จะมี layer นะครับที่เป็นไฟเบรกไฟหรี่นะครับที่จะเป็นนูนขึ้นมานะครับไฟเลี้ยวก็จะเป็นแบบวิ่งนะฮะไฟถอยก็จะเป็นแบบเดิมนะครับแล้วก็ Sigma 4กันชนหลังก็นะครับปรับเปลี่ยนมานะครับจะมีในส่วนของตัวนี้เพิ่มมานะครับแล้วก็จะเป็นสี two-tone นะด้านหลังจะเป็นสีดำกับสีขาวนะครับตัดลงมาแล้วก็เซ็นเซอร์5ตัว นะครับคันนี้มี kick sensor มาให้ด้วย นะครับเดี๋ยวผมเปิดแบบนี้ก่อนนะครับ ด้านในนะครับถ้าเป็น Legender 2.4 จะเป็นสีดำตัดแดงถ้าเป็น 2.8 เป็นสีดำตัดขาวอันนี้คือกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะครับกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะฮะ รายละเอียดในส่วนของตัวน็อตนะครับไม่ต้องพูดถึงนะครับรถป้ายแดงเลยแหละนะครับสำหรับตัว Legender ที่เรามีอยู่ตอนนี้นะครับ นะตอนนี้นะครับเข้ามานะครับล็อตแรกเข้ามา 4-6 คันนะครับปล่อยไปหมดแล้วล็อตที่ 2 2 คันก็ปล่อยไปหมดแล้วล็อตที่ 3 เข้ามาอีก 2 คันนะครับ 2.4 1 คัน 2.8 1 คันนะครับสำหรับลูกค้าที่ไม่ทันนะครับ2ล็อตแรกนะครับสนใจก็รีบติดต่อเข้ามาเลยนะครับยังเหลืออยู่นะครับยังมีอยู่นะไมล์500 กับ 900 นะครับนะติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในหน่อยนะครับ ภายในนะครับสำหรับ Legender นะครับ ก็จะดูเป็นสปอร์ตยิ่งขึ้นนะครับ ดูทันสมัยยิ่งขึ้นนะครับ มี Welcome Light มาให้นะครับนะมี scuff plate มาให้นะครับ นี่เลยนะครับ เบาะก็จะเป็นเบาะแบบใหม่นะครับ ระบายความร้อนได้ดีนะครับ มี paddle พวงมาลัยนะครับ paddle shift นะครับนะแอร์แบ็ก7ใบนะครับ ในส่วนของจอก็จะเพิ่มมานะครับ จากตัวแรกก็จะเป็นตัว 8 นิ้ว นี้ก็จะเป็น 9 นิ้วนะครับ จอใหญ่กว่าเดิมนะครับ มี Around View มาให้นะครับ กล้องรอบคันเลยนะครับนะคันนี้ราคาเพียง 1,570,000 บาทเท่านั้นนะครับนะลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ทั้ง 4 คันนะครับ ยังว่างอยู่นะครับ ทั้ง 4 คันเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่ได้ดูคลิปนี้อยู่นะครับ เกิดสนใจนะทั้ง 4 คันนี้นะคันไหนก็ได้นะครับ รีบติดต่อหาผมได้เลยนะครับ ตามเบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับ ว่าดูคลิปผมมานะครับ รับโปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับ ตอนนี้ส่งรถฟรีนะครับ ทั่วประเทศนะครับนะในประเทศไทยแล้วก็นะครับรับดอกเบี้ยนะครับ 0%นานสูงสุด 12 เดือนนะครับนะแล้วก็เรามีในส่วนของโปรโมชั่นอื่นๆอีกมากมายนะครับ โทรมาสอบถามได้นะครับนะก่อนจากกันนะครับก็ขอให้นะครับ รบกวนคุณลูกค้านะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของเพชรยนต์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะ ลูกค้าจะได้ไม่พลาดนะครับ ในส่วนของการอัปเดตรถเข้าใหม่รถสวยๆนะครับ ได้รู้ก่อนใครเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมะเพชรยนต์และทีมงานนะครับ บริษัทเพชรยนต์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ